หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่หนึ่งร้อยหกหนังมาเทินเยี่ยน กู้หมิงคล่องแคล่วและมีแรงเยอะมากมีพรสวรรค์ด้านบู๊เป็นอย่างยิ่ง แต่ความสามารถด้านการใช้กระดานหิมะกลับสู้เด็ก เจ็ดแปด ขวบไม่ได้ซุ่มซ่ามและยังล้มแทบจะตลอดเวลา ไม่รู้ว่าถูกหลี่เฮ่าขำไปกี่รอบแล้วคนเราไม่มีทางสมบูรณ์แบบไปทุกด้านหรอกต้องมีอะไรที่ไม่ถนัดบ้าง ทีมซื้อเสบียงที่นำทีมโดยกู้เซียวพอมียาเหล้าสำหรับต้านความหนาวแล้วก็ตรงไปในเมืองทันที ตอนนั้นฟ้ายังไม่ทันมืดด้วยซ้ำ คนในหมู่บ้านชมกู้เซียวที่เสน ความคิดกระดานหิมะขึ้นมาคนแรกอีกด้วย คนทั้งทีมเดินทางเข้าไปในเมืองโดยใช้กระดานหิมะบนถนนแทบจะไม่มีคนสัญจรร้านค้าสองข้างทางก็ปิดไปตั้งนานแล้วพอเดินทางไปถึงร้านก็พบว่าร้านปิดทำการแล้วเช่นกัน กู้เซียวเคาะประตูเท่าแก่ตอบอย่างไม่สบอารมณ์ว่าเคาะอะไรนักหนาปิดทำการแล้วถ้าจะซื้อเสบียงค่อยมาใหม่พรุ่งนี้ กู้เซียวยิ้มตอบเท่าแก่พวกเรามาจากในภูเขาเดินทางฝ่าหิมะมาทั้งวันแล้วพรุ่งนี้เช้าต้องรีบกลับไปอีกช่วยเข้าใจเราหน่อยเถิด เท่าแก่ร้านเสบียงโบกมือจะไล่ทุกคนไปแต่เท่าแก่ของร้านไปเฉาถังที่อยู่ไม่ไกลกลับเดินเข้ามาหาเขาถูกความพิเศษของพาหนะของหมู่บ้านชิงซานดึงดูดมา เจ้าหมิงซีจำกู้เซียวได้จึงผสานมือเข้าหากันแล้วทักทายพร้อมกล่าวสวัสดีปีใหม่แล้วกล่าวกับเท่าแก่ร้านข้าวว่าเป็นเพื่อนบ้านกันหมด ทุกคนล้วนลำบากเท่าแก่หลี่ก็เหนื่อยหน่อยปิดทำการช้าสักหน่อยแล้วขายเสบียงให้พวกเขาเถิด เท่าแก่หลี่รู้ดีว่าร้านไปเฉาถังมีเส้นสายรู้จักคนใหญ่คนโตมากมายจึงต้องยอมให้เกียรติก็ได้เห็นแก่เท่าแก่หลี่หรอกนะต้องการอะไรรีบบอกมาเถิด เขาตะโกนเข้าไปในโถงเพื่อเรียกพนักงานมาช่วยชั่งเสบียง หิมะไม่เพียงแต่ปิดเส้นทางออกเขาของหมู่บ้านชิงซานยังปิดเส้นทางการขนเสบียงของร้านเช่นกัน ทำให้ราคาเสบียงสูงขึ้นเกือบเท่าตัวเดิมทีพวกธัญพืชราคาแค่ห้าเหวินต่อครึ่งกิโลกรัม แต่ตอนนี้ราคาสูงถึงเก้าเหวินเท่าแก่เห็นแก่เจ้าหมิงซีจึงให้ราคาแบบคนกันเองนั่นก็คือแปดเหวินต่อครึ่งกิโลกรัม ผู้ชายแปดคนที่มาแต่ละคนสามารถแบกเสบียงกลับไปได้มากที่สุดสามสิบกิโลกรัมถ้ามากกว่านั้นอีกก็จะเดินทางลำบากส่วนกู้เซียว นอกจากธัญพืชสามสิบกิโลยังซื้อข้าวที่สีแล้วให้บ้านตัวเองอีกยี่สิบห้ากิโลกรัม รวมกันห้าสิบกว่ากิโลกรัมแต่กลับสามารถเดินไปมาได้ราวกับกำลังสะพายตะกร้าเปล่าทำให้บุรุษเยาว์วัยทั้งหลายล้วนเหงื่อตก ในช่วงที่กำลังช่างกู้เซียวก็ไปที่ร้านจี้หมินถังเพื่อส่งยาที่เอามาและยาสำหรับเด็กอีกหนึ่งห่อไปให้ ความหนาวทำให้คนในเมืองและคนที่อยู่โดยรอบล้วนเป็นหวัด และเนื่องจากหิมะปิดเส้นทางไปทำให้ยาจากข้างนอกไม่สามารถเอาเข้ามาได้หลงจู้ฝางกำลังหมดหนทางรับมือกับสถานการณ์ขาดยาอยู่พอดี กู้เซียวราวกับฝนที่มาได้ทันเวลาที่ตกลงมายังร้านจี้หมินถัง หลงจู้ฝางเห็นว่ายาที่เขาเอามาล้วนใช้สำหรับการรักษาอาการหวัดและแก้ไอ อีกทั้งยาพวกนี้ยังเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการโดยด่วนอยู่พอดีเขาจึงต้อนรับกู้เซียวอย่างดีจนแทบจะบูชาแทนพระแล้ว ตอนนั้นเองที่มีผู้หญิงคนหนึ่งอุ้มลูกเข้ามาในร้านผู้ชายข้างหลังที่ดูนิ่งๆและแข็งแรงน่าจะเป็นสามีของนางเด็กอายุประมาณ สี่ห้า ขวบเพราะติดเล่นทำให้ไม่สบาย ไข้ขึ้นค่อนข้างสูง เขาเป็นคนจากนอกเมืองซึ่งห่างจากร้านสิบลี้ ได้ยินมาว่าที่ร้านจี้หมินถังมียาสำหรับเด็กโดยเฉพาะที่ได้ผลดีแถมยังไม่ขมจึงเดินทางหนึ่งวันเพื่อมาที่นี่ หลงจู้ฝางยิ้มเจื่อนแล้วพูดว่าแม่นางคือว่ายาสำหรับเด็กในร้านเราของขาดไปหลายวันแล้ว หรือไม่ให้หมอประจำของเราลองมาตรวจดูหน่อยแล้วเบิกยาสมุนไพรกลับไปดีไหม ไม่กินยาขม แม่เจ้าตัวเล็กปล่อยโฮออกมาที่แท้เด็กนี่ป่วยมาหลายวันแล้ว ในหมู่บ้านพวกเขาก็มีหมอแก่ๆท่านหนึ่งยาที่ให้มานั้นเด็กบีบจมูกกินไปสองวันจนกลัวแล้ว เป็นแม่เขาที่ปลอบเขาว่าในเมืองมีน้ำหวานที่สามารถรักษาโรคได้เขาถึงยอมให้แม่อุ้มเขามาด้วย หมดแล้วจริงหรือเราสามารถเพิ่มเงินให้ได้คนที่พูดเป็นพ่อของเด็กทั้งสามใส่เสื้อที่ยัดสำลีที่เกือบจะใหม่ดูแล้วฐานะทางครอบครัวน่าจะไม่เลวเลย หลงจู้ฝางส่ายหน้าแล้วพูดว่าไม่ได้ติดเรื่องเงินหรอกประเด็นคือไม่มียา กู้เซียวหนีบถุงผ้าใบเล็กที่แขวนคอออกมายื่นให้หลงจู้ฝางแล้วพูดว่าหลงจู้ฝาง นี่คือสิ่งที่เย่เอ๋อให้ข้าเอามาบอกว่าเป็นยาของเด็กเจ้าลองดูหน่อยว่าใช้รักษาเด็กคนนี้ได้หรือไม่ หลงจู้ฝางได้ยินดังนั้นก็แสดงสีหน้าดีใจอย่างเห็นได้ชัดรีบรับไปแล้วเปิดออกอย่างระมัดระวัง ข้างในมีขวดกระเบื้องขวดเท่ากำปั้นประมาณสิบกว่าขวดเป็นยาลดไข้สำหรับเด็กยาแก้หวัดสำหรับเด็กยาแก้อักเสบสำหรับเด็กและยาชงแก้ไอสำหรับเด็ก เยี่ยมไปเลยลุงกู้ยาที่ท่านเอามานี่ทันเวลาเลยหลงจู้ฝางพูดกับพ่อแม่ของเด็กว่าพวกเจ้าโชคดีมาก ถ้ามาเร็วกว่านี้สักสองสามวันถึงจะให้ราคาสูงเสียดฟ้าข้าก็ไปเสกยาออกมาให้ไม่ได้หรอกเร็วให้หมอมาดูเด็กหน่อย ไม่กินยาขมเด็กดิ้นพล่านอยู่ในอ้อมแขนของแม่ร้องให้ราวกับแมวน้อยตัวหนึ่ง หลงจู้ฝางพูดเสียงอ่อนโยนว่าได้ได้เจ้าเป็นเด็กดีให้คุณปู่ดูหน่อยแล้วจะให้เจ้ากินยาหวานหวานน้ำหวานที่สามารถรักษาโรคได้ เจ้าตัวเล็กถูกอุ้มไปวางข้างหน้าหมอด้วยสีหน้าไม่ไว้ใจหลังจากการดูอาการจนมั่นใจว่าเป็นไข้ที่มาจากอาการหวัด หลงจู้ฝางก็เปิดขวดกระเบื้องออกสองขวดใช้ช้อนอันเล็กตักยาลดไข้ออกมาสองช้อนเล็กๆและตักยาแก้หวัดออกมาช้อนหนึ่งใส่ในถ้วยแล้วชงด้วยน้ำอุ่นให้แม่นางคนนั้นป้อนให้เด็กกิน ตอนแรกเจ้าตัวเล็กยังแสดงท่าทีขัดขืนพยายามเม้มปากเอาไว้ไม่ยอมกินแต่พอเขาเลียยาบนริมฝีปากไปนิดหน่อยก็ยอมให้ความร่วมมือ โดยไม่ต้องให้แม่ป้อนเขาจับถ้วยเอาไว้เองแล้วดื่มยาหมดไปด้วยไม่กี่อึกและยังพูดว่าอร่อยเอาอีก นี่เป็นยากินเยอะแล้วจะปวดท้องนะหลงจู้ฝางพูดหลอกเด็กอยู่ข้างๆแล้วบอกกับพนักงานในร้านเขาว่าให้พวกเขาอยู่ห้องฝั่งตะวันตก ที่แท้เพื่อให้มั่นใจว่ายาทั้งหมดจะถูกใช้กับคนป่วยจริงๆและเพื่อป้องกันไม่ให้มีคนลักลอบตุนยาเอาไว้ร้านจี้หมินถังจึงซื้อบ้านข้างๆไว้ด้วยเพื่อให้ที่พักฟรีแก่คนป่วยและผู้ปกครองที่เดินทางมาไกล แต่ว่าต้องดูแลเรื่องอาหารเองสามารถเตรียมของกินมาเองได้ออกแค่ค่าฟืนไฟหรือจะซื้อข้าวกินก็ได้ สามีภรรยาคู่นี้พกเสบียงมาด้วย แค่นำไปอุ่นในครัวก็กินเป็นข้าวเย็นได้แล้ว ส่วนในร้านมีน้ำร้อนให้ฟรี ใช่แล้วหลงจู้ฝางเอาถุงออกมาถุงหนึ่งแล้วยื่นไปตรงหน้ากู้เซียวพร้อมพูดว่านี่คือสิ่งที่อาจารย์ของแม่นางกู้ฝากคนเอามาให้ กู้เซียวเปิดออกมาดูเป็นชุดขนสัตว์ที่ไม่รู้ว่าทำมาจากขนอะไรเป็นสีขาวทั้งชุด อีกทั้งยังนุ่มและบางเบาถ้าใส่ข้างในน่าจะอุ่นมากเขาลูบหนังนอเบาๆแล้วพบสิ่งที่น่าแปลกใจนั่นก็คือหนังผืนนี้อุ่นร้อนราวกับกำลังลูบสิ่งมีชีวิตอยู่ เขาได้ยินมาว่าทางเหนือของเมืองเหยียนมีสัตว์ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่ามาเทินเยี่ยน หนังของมันสามารถสร้างความร้อนเองได้มีความสามารถในการต้านความหนาวได้ดีแต่ว่ามาเทินเยี่ยนชนิดนี้ไหวพริบดีและรวดเร็ว มันเคลื่อนที่ไวราวกับสายฟ้าทำให้ยากต่อการจับเสื้อที่ทำจากหนังของมาเทินเยี่ยนถึงจะมีเงินมากก็หามาได้ยาก ท่านปราชญ์โอสถน่าจะได้ยินมาว่าทางเหนือประสบภัยหนาวจึงกลัวว่าศิษย์รักของตนจะหนาวเลยหาเสื้อมาเทินเยี่ยนมาให้กู้เซียวรู้สึกว่าหลานสาวของเขาได้อาจารย์ที่ดีมาก ดีต่อนางจากใจจริง แต่ในใจก็เกิดความระแวงขึ้นมาเขาที่เป็นปู่กลับสู้อาจารย์ของหลานสาวไม่ได้ ไม่ได้ห้ามเป็นเช่นนั้นแม่นางตัวน้อยบ่นมาตลอดว่าอยากซื้อบ้านที่เมืองหลวงหรือว่าเขาจะยกคฤหาสน์ที่ฮ่องเต้ประทานให้เขาให้หลานสาวดีอะไรนะหลานชายงั้นเหรอเขาเป็นผู้ชาย ถ้าไม่สามารถหาซื้อบ้านให้ตัวเองได้แล้วจะมาพูดเรื่องสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นเกียรติแก่วงตระกูลได้อย่างไร เอาสิสุดท้ายแล้วหลานชายนี่ต่างหากที่ถูกเก็บมาเลี้ยงมีแต่หลานสาวที่เป็นหลานแท้ๆ พอคิดค่ายาเสร็จหลงจู้ฝางอยากให้เขาอยู่ต่อแต่คนในหมู่บ้านล้วนกำลังรออยู่ที่ร้านขายเสบียงกู้เซียวจึงปฏิเสธความหวังดีของหลงจู้ฝางแล้วถือตะกร้าเปล่ากลับร้านเสบียงไปเสบียงต่างๆถูกชั่งเสร็จหมดแล้วกู้เซียวหยิบส่วนของตัวเองเข้าไปในตะกร้าแล้วก็ไปที่โรงเตี๊ยมพร้อมคนในหมู่บ้าน กู้เหวินเกาหัวแล้วพูดอย่างเหนียมอายว่าลุงห้าเราไปนอนที่โรงพักม้าแทนดีไหมถ้าไปนอนโรงเตี๊ยมอย่างน้อยก็ต้องแยกสองห้องต้องใช้เงินไม่น้อยเลย สภาพของโรงพักม้าไม่ค่อยดีทุกคนเหนื่อยกันมาทั้งวันแล้วพรุ่งนี้ยังต้องเดินทางกลับไปอีกจะไม่พักให้เต็มอิ่มได้อย่างไร เงินส่วนนั้นเดี๋ยวข้าออกให้เองการอยู่ชายแดนมาหลายปีไม่ได้ทำให้ความเย่อหยิ่งบนตัวกู้เซียวหายไป จะทำเช่นนั้นได้อย่างไรกู้เหวินเห็นว่าคนในหมู่บ้านจะปฏิเสธ กู้เซียวจึงพูดขัดแล้วหิ้วตัวเขาเดินไปทางโรงเตี๊ยมที่อยู่ตรงข้ามอย่ามัวชักช้าเลย เป็นลูกผู้ชายหน่อยได้ไหมมื้อเย็นเดี๋ยวลุงห้าเลี้ยงบะหมี่ร้อนกินให้ร่างกายอบอุ่นแล้วนอนให้เต็มอิ่มพรุ่งนี้ยังต้องรับศึกหนัก ตอนที่มาตะกร้าบนหลังทุกคนยังโล่งอยู่ขากลับต้องเพิ่มน้ำหนักไปหลายร้อยกิโลกรัมย่อมต้องเหนื่อยกว่าขามาเป็นแน่นอน สามารถมีที่พักที่ดีขึ้นได้ทุกคนย่อมดีใจอยู่แล้วเพียงแต่ชาวบ้านที่เรียบง่ายรู้สึกไม่ดีเมื่อต้องเอาเปรียบลุงห้ากู้ ลูกชายคนรองของผู้ใหญ่บ้านหลี่ซ่าซานคิดวิธีที่เป็นกลางได้หรือว่าเราคิดค่าอยู่ค่ากินรวมกับค่าเสบียงเมื่อถึงตอนนั้นแต่ละบ้านออกเพิ่มอีกบ้านละ หนึ่งถึงสอง เหวิน หิมะนี่ไม่รู้ว่าต้องตกถึงเมื่อไรถึงจะหยุดตกแล้วกว่ามันจะละลายก็ต้องใช้เวลาอีกนานหลังจากนี้คงต้องออกมาซื้อของอีกครั้งสองครั้งอย่างแน่นอนจะให้คนที่ออกมาซื้อต้องออกเงินอีกก็คงจะไม่ดีไหม ทุกคนได้ยินดังนั้นรู้สึกว่าสมเหตุสมผลดีจึงเห็นด้วยกันหมดกู้เหวินขมวดคิ้วแล้วถามว่าถ้ามีบ้านไหนไม่อยากออกเงินเพิ่มจะทำอย่างไร งั้นก็ให้พวกเขาออกมาซื้อเสบียงเองหลี่สยาซานพูดสรุปอย่างชัดเจน โรงเตี๊ยมก็ไม่ได้ดีไปไหนเหล่าคนในหมู่บ้านเลือกห้องที่มีเตียงใหญ่ในห้องมีเตียงยาวสองเตียงคนแปดเก้าคนพอแบ่งสองเตียงแล้วก็ไม่ได้รู้สึกเบียดอะไร เตาผิงใต้เตียงอุ่นมากกู้เซียวเอาถุงเหล้าที่เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งไปวางไว้ที่หัวเตียงเพื่ออุ่นเอาไว้กู้เหวินเห็นดังนั้นก็วางถุงของตัวเองไว้ข้างบนแล้วพูดพลางหัวเราะว่า ลุงห้ายาเหล้าที่เสี่ยวเย่จือทำนี่ได้ผลดีจริงๆเดินทางมาตลอดทางร่างกายข้ายังมีเหงื่อออกอยู่เลย หลี่สยาซานรอจนเหล้าอุ่นแล้วถึงเอามาจิบคำเล็กๆก่อนจะทำปากแจ๊บๆพูดว่าเป็นเหล้าที่ดีมากจริงๆเหล้าขาวที่น้องสามเอากลับมาจากเมืองเหยียนเฉิงยังไม่ดีเท่านี้เลย พี่สองหลี่เจ้าดื่มช้าๆหน่อยขากลับพรุ่งนี้ยังต้องใช้สิ่งนี้ในการสร้างความอบอุ่นนะถ้าเจ้าดื่มหมดแล้วอย่ามาแย่งของพวกเราเชียว ข้าก็ต้องประหยัดไว้หน่อยเพื่อเอากลับไปให้พ่อข้าชิมกู้เหวินเป็นลูกชายคนโตของย่าสามเป็นเด็กที่กตัญญูมาก